แม้สถานการณ์โควิดจะคงอยู่ อย่างไรก็ตาม เราในฐานะที่เป็นครูเป็นผู้สร้างคนให้กับชาติ จะต้องเดินงานสานต่อในภารกิจที่จะต้องดำเนินการ แม้โควิดมันไม่จากไป แต่นักเรียนทุกคนจะต้องได้เรียน โดยเฉพาะ นักเรียนโรงเรียนวัดวิชิตธาราราม ตาม มติที่เราคุยกันว่า นักเรียนจะต้องได้เรียนรู้และครูจะต้องปลอดภัย นี่คือ สิ่งที่โรงเรียนวัดวิชิตธารารามกำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ของการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษานี้
ยามเหงายามท้อ ขอมีผู้พอให้คำปรึกษา สื่อสัมพันธ์เรื่อยมา กาลเวลารวมยุคสมัย ยามเหงายามท้อ ขอมีผู้พอให้คำปรึกษา สื่อสัมพันธ์เรื่อยมา กาลเวลารวมยุคสมัย ก้าวเดินเรียนรู้กับพ้องเพื่อนครูต่างวัยเป็นที่พึ่งทางใจ พอให้ได้ช่วยคลายปัญหา ยามเหงายามท้อคุณครูเฝ้ารอขอกำลังใจ จากเพื่อนฝูงใกล้ ไกล ยื่นน้ำใจสูงล้ำนำพา ปัญหาวิกฤตโรคร้ายโควิดเข้ามา ครูซึมเศร้า อุรา จะหันหน้าไปพึ่งใคร วังจันทรเกษม กระทรวงศึกษาธิการคือถิ่นฐานตำนานของครูทั่วไทย รวมพลังเผชิญปัญหาเพื่อก้าวต่อ ไป จงจำขึ้นใจ ครูคือพลัง แผ่นดิน ยามเหงายามท้อขอมีผู้พอเป็นแรงใจ เคียงข้างกันตลอดไป เพื่อนพ้องครูไทยห่วงใยอาจิน รวมคนเสมา กระทรวงศึกษาทั่วทั้งแผ่นดิน เราครูไทยทั่วถิ่น ยืนหยัดยิ้มได้ เมื่อภัยมา วังจันทร์เกษม กระทรวงศึกษาธิการ คือถิ่นฐานตำนาน ของครูทั่วไทย รวมพลังเผชิญปัญหาเพื่อก้าวต่อไป จงจำขึ้นใจ ครูคือพลังแผ่นดิน ยามเหงายามท้อ ขอมีผู้พอเป็นแรงใจ เคียงข้างกันตลอดไป เพื่อนพ้องครูไทยห่วงใยอาจิน รวมคนเสมา กระทรวงศึกษาทั่วทั้งแผ่นดิน เราครูไทยทั่วถิ่น ยืนหยัดยิ้มได้ เมื่อภัยมา วังจันทร์เกษม กระทรวงศึกษาธิการ คือถิ่นฐานตำนาน ของครูทั่วไทย รวมพลังเผชิญปัญหาเพื่อก้าวต่อไป จงจำ